มันก็ ฟังไปมันก็มีเรื่องแปลกมาให้จำเรื่อยๆนะในเทปอะ memory card อะเนาะ ก็จำได้มั่งไม่ได้มั่งใช่ไหม นิมนต์พระคุณเจ้าอาจารย์บุญชอบ เปิดประเด็นหน่อย
เป็นเรื่องใดเดียว เอาเรื่องทุกข์ดีกว่านะ เพราะว่า ทุกข์ทั้งหลายในทุกข์ เรา ต้องเอาเรื่องทุกข์อย่างเดียวเนี่ย มันขยายความได้เยอะมาก เพราะว่าการเกิด ก็เราก็รู้กันว่า มันมีแต่เรื่องทุกข์ ฉะนั้นการแสดงธรรมะการที่เราสนทนาธรรมะหรือว่าการที่ เราเรียนธรรมะรู้ธรรมะ แล้วก็เข้าใจธรรมะก็เพื่อที่จะ ทำอย่างไร ออกจากตัวทุกข์ตัวนี้ตัวเดียวนั่นคือชีวิตของการเกิดนะการเกิดมาเป็นมนุษย์ แต่เมื่อเราก็รู้อยู่แล้วว่า ทุกข์มันเกิดแล้ว แล้วเราจะทำอย่างไรให้เห็นว่า ทุกข์ทั้งหลายเนี่ย ที่มันเกิดกับชีวิตเราแต่ละนาทีก็ว่าได้ หรือว่าทุกขณะก็ว่าได้นะถ้าพูดถึงเรื่องทุกข์เนี่ย มันเกิดอยู่ทุกขณะ ทุกนาที ทุกขณะทุกนาทีที่เราจะต้องรู้ ถ้าเราไม่รู้ตรงนี้ก็มันเหมือนกับเรา ประมาทนะ เพราะว่าพระพุทธองค์ก็สอนให้เราได้กำหนดรู้ทุกข์ก่อน มันเป็นเรื่องหนึ่งเลยเป็นเรื่องของการเดินเข้าสู่ อริยมรรค หรือว่าเดินเข้าสู่ ความเห็นที่ถูกต้องสัมมาทิฏฐิ แล้วก็ เพื่อที่จะละ ในส่วนหนึ่งที่เราได้คุยกันนั่นแหละ ในความเห็นผิดก็คือสกายทิฏฐิ ความเห็นว่ามันเป็นตัวมันเป็นตนมันเป็นเขามันเป็นเรามันเป็นนู้นมันเป็นนี้มันเป็นทุกอย่าง เราต้องการที่จะออกจากตรงนี้ก็เพราะอะไรก็เพราะว่า เราเห็นแล้ว ว่า มันเป็นตัวเป็นตนเป็นเขาเป็นเราเป็นใครก็แล้วแต่นะ มันก็เพิ่มทุกข์ไง เราก็เลยมาเรียนรู้ในเรื่องทุกข์แล้วก็ เพื่อที่จะมาละทุกข์ รู้ทุกข์แล้วก็ละทุกข์เห็นทุกข์แจ้งในทุกข์ ทีนี้ถ้าเรามาพูดว่า การเกิดมาชีวิตหนึ่งเนี่ย เรามาเรียนรู้เรื่องทุกข์เนี่ย จนกระทั่งในที่สุดเนี่ยเราแจ้งในทุกข์ได้ไหม ถ้าเราแจ้งในทุกข์แล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่า โอ้ญาณที่พระองค์ได้ตรัสไว้นะ ทุกเขยานังทุกขสมุทัยเยยานังทุกขานิโรโทยานังเนี่ย มันเป็นญาณหมดเลยนะ ฉะนั้นคำว่าทุกข์เนี่ยบางครั้งเนี่ยทุกข์ในขันธ์ห้าเนี่ยเราก็ระวังไม่ทันแหละ นะและยังทุกข์ในเรื่องของ ปัจจัยการอวิชชาเกิดสังขาร ทุกเรื่องปฏิจจสมุปบาทอีกเนาะที่วนไป นั่นคือเป็นอำนาจทุกข์ที่มาจากเจตนาทั้งหมดเลย แต่ว่าทุกข์ประจำที่เราอยู่ในกองหนึ่งเนี่ยกองสังขารเนี่ย ก็คือ เรียกว่ากอง ร่างกายของเรากอง วจีสังขาร กองมโนสังขาร กายสังขารเนี่ยนะ นี่เรียกว่าทุกข์โดยตำแหน่งแล้วนะ ตำแหน่งแล้ว เราก็ต้องเห็นว่า ความทุกข์ที่เราเกิด เนี่ยเราก็ต้องไปเกิด เห็นว่า ความทุกข์ ที่มันเกิดกับชีวิตแต่ละขณะขณะเนี่ยเราจะ มีวิธีอย่างไรเราจะละอย่างไร ทุกขะ สมุทัยเยญาณังเนี่ยเราต้องเห็นนะถ้าไม่เห็นเราก็เราละไม่ได้ ถ้าเราไม่เห็นว่ามันเกิดจากสมุทัยเนี่ยมันก็ละไม่ได้ ทีนี้สมุทัยเนี่ยมันอยู่ตรงไหน เราก็ต้องศึกษาว่าออกสมุทัยเหตุเกิดทุกข์ต่อเนี่ย ต่อ เกิดทุกข์ต่อก็มาจาก ตัวสมุทัยตัว ที่เกิดจาก ตัณหาเนาะ ตัณหาเป็นสมุทัย ทีนี้ถ้าเราพูดเรื่องตัณหาในนิยาม ไม่ว่าจะเป็น
งั้น ถ้า <coughs> งั้นเอาตรงนี้ก็ได้นะหลวงพ่อ
เอาตรงไหนตรงไหน
เอา
เอาตรงไหนสักตอนหนึ่งก็ได้
เอาตรง เอาตรง เดี๋ยวผมอ่านหน่อยเนาะ เอาตรงนิยาม แห่งความพ้นทุกข์เนาะ
ได้เอาตรงนี้ก็ได้เอาตรง
อ่า อ่า
สมุทัย
เนาะ
ญาณังเหตุเกิดแล้วก็ทำอย่างไร
อ่า
ทุกขนิโรธญาณังนี่แหละเอาสองตัวนี้ เรามาพูดกันเรื่องสองตัวนี่แหละ
เนาะ
เรา
ตรงนี้ถ้าขออนุญาต อ่านเนาะ ดีไหมหรือยังไง นิยาม
ดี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 
แห่ง นิยามแห่งความพ้นทุกข์เนาะ นิยามแห่งความพ้นทุกข์เนี่ยคือการ ดับ แห่ง เหตุแห่งทุกข์ วงเล็บตัณหาโดยอาศัย อริยมรรคมีองค์8ซึ่ง ประกอบด้วยสมถะ วงเล็บสมาธิและวิปัสสนา ปัญญาเห็นจริงวงเล็บ เป็นแนวทางหลักโดยสมถะความตั้งมั่นแห่งจิต สมาธิ เป็นพื้นฐานให้เกิดปัญญาเห็น ความจริงของเวทนา วงเล็บ สุขทุกข์ ว่าเกิดขึ้นตั้งแต่อยู่ และดับไปตามเหตุปัจจัย วงเล็บผัสสะเนาะ ซึ่งการเห็นแจ้ง ความดับไปของเวทนา ตามธรรมชาตินี้เอง คือการละ คลายตัณหา และนำไปสู่ ความพ้นทุกข์ในที่สุดเนาะใจความอัน สำคัญของ คำสอนพุทธะหนึ่ง เหตุแห่งทุกข์สมุทัยคือ ตัณหาความอยากวงเล็บเนาะ สอง ทางพ้นทุกข์ มรรคคืออริยมรรคมีองค์8เนาะ สาม สมถะคือวงเล็บสมาธิเนาะ หนึ่ง เป็นองค์ประกอบหนึ่งในมรรค สัมมาสมาธิสอง คือความตั้งมั่นแห่งจิต การทำให้จิตสงบ 3.3 เป็นฐานให้เกิดปัญญา 4 วิปัสสนา วงเล็บปัญญาเนาะ 4.1 คือการเห็นความจริงของธรรมชาติเช่นเวทนา วงเล็บความรู้สึก สุขทุกข์นะ ความ สุขทุกข์ว่า มันเกิดขึ้น และดับไปตาม เหตุปัจจัยวงเล็บผัสสะ 4.2 การเห็นเวทนาดับไปอย่างนี้คือ การเห็นธรรม ตามความเป็นจริง 5. การเข้าถึงความ พ้นทุกข์ 5.1 ต้องมีศีลสมาธิและปัญญา 5.2 เมื่อมีศีลสมาธิวงเล็บสมถะ ที่มั่นคงแล้ว จึงเจริญปัญญาวงเล็บวิปัสสนา เห็นการเกิดดับ ของเวทนาว่าอาศัยผัสสะ แล้วเกิด และ ดับ เมื่อผัสสะดับไป วงเล็บ เปรียบเหมือนไฟ เกิดขึ้นจาก ไม้สีกันพอแยก ไม้ไฟก็ดับเนาะ 5.3 การเห็นแจ้งเช่นนี้ ทำให้ละคายตัณหาทำให้คลายตัณหา ที่ยึดติดในเวทนาสุขทุกข์ นำไปสู่ความ ดับทุกข์อย่างแท้จริงเนาะ กล่าวสรุปโดย เนาะ สมถะคือการสร้างเครื่องมือ วงเล็บจิตที่สงบมั่นคง เพื่อให้ปัญญา วิปัสสนาวงเล็บ ทำงานเห็นความจริงของทุกข์ และเหตุแห่งทุกข์ ทำให้เราเข้าใจและปลดปล่อยวาง จนพ้นจากทุกข์ได้ ในที่สุดเอวัง